พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุประชาชนทั้งในจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานนะคะรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านค่ะพร้อมใจนุ่งขาวห่มขาวเข้าสักการะอย่างต่อเนื่องค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะการเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุที่จังหวัดอุบลราชธานีวันที่สามตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้าค่ะที่เปิดให้เข้าสักการะก็มีพุทธศาสนิกชนและประชาชนจากทุกสารทิศในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและประเทศเพื่อนบ้านพร้อมใจกันนุ่งขาวห่มขาวมาเข้าแถวรอสักการะกันอย่างเนืองแน่นและจากการสอบถามต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มีโอกาสเข้าสักการะอย่างใกล้ชิดโดยไม่ต้องเดินทางไปถึงประเทศอินเดียนับว่าเป็นโอกาสดีที่รัฐบาลให้ความสำคัญในพระพุทธศาสนาและเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ค่ะยังมีการจัดนิทรรศการพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกิจกรรมหล่อเทียนหลอมใจเป็นพุทธบูชาและกิจกรรมเวียนเทียนรอบพระวิหารซึ่งผ่านมาแล้วสองวันมีผู้เข้าร่วมสักการะแล้วเกือบ สามแสน คนมีจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ จำนวนกว่าร้อยคนเข้ามาอำนวยความสะดวกตามจุดต่างๆทั้งที่จอดรถจุดพักคอยจุดสักการะจุดบริการน้ำดื่มและโรงทาน การอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่วัดมหาวนารามในครั้งนี้เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอีกทั้งเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสองประเทศและวัดมหาวนารามหรือวัดป่าใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีก็นับเป็นต้นกำเนิดของพระอริยสงฆ์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาและยังเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธียกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือพระประธานพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลงเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย